สวัสดีครับผมแมนซอยฮะ เป็นผู้ให้คำแนะนำและดูแลลูกค้าที่ชุมพรตั้งฮวดหลี
วันนี้พี่แมนจะพาไปแนะนำสินค้าอะไรครับ
วันนี้จะพาไปดูปั๊ม submerse ที่ชุมพรตั้งฮวดหลีจะมีกี่แบบไปดูกัน ปั๊ม submerse จะมีอยู่สองแบบปั๊ม เอ ซี และ เอ ซี ดี ซี มาเริ่มกันที่ปั๊มบาดาล torque เป็นตัวขายดีของร้าน มอเตอร์ เอ ซี torque มีตั้งแต่หนึ่งแรงไปถึงสามแรง ตั้งแต่แปดใบพัดจนถึงสี่สิบใบพัด ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท หรือถ้าต้องการราคาย่อมเยา เราก็มีบาดาลของ Mister Pump มีตั้งแต่หนึ่งแรงไปจนถึงสองแรง ตั้งแต่แปดใบพัดจนถึงยี่สิบแปดใบพัด ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ ปั๊มบาดาล Mister Pump แถมฟรี กล่องควบคุมปั๊ม และสายไฟยาว ห้าสิบ เมตร
แล้วถ้าเป็นปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ล่ะครับพี่มีรุ่นไหนบ้างครับ
ในส่วนหลักๆของปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์จะมีสามรุ่นที่ขายดี Mister Pump แรงครึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ บาดาล torque สองแรง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ และบาดาล torque สามแรง สองพันสองร้อย วัตต์ พิเศษสำหรับลูกค้าปั๊มบาดาล torque และตู้ควบคุม จากปกติรับประกันสินค้าหนึ่งปี เพิ่มเป็นสองปีสำหรับความเสียหายทุกกรณี ชุมพรตั้งฮวดหลีมีศูนย์ซ่อมและศูนย์บริการลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์